เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมมีคนดู donate ให้ผมครับผมบอกว่าพี่
เฮ้ย
เล่นและ skin มวยไทยหน่อยครับพร้อมติดตั้งกับชุดเซตใหม่ก็คือ part เสริมโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนจ่างูที่คอย
เดี๋ยว
support จ่างู เรียบร้อยครับผมและ skin มวยไทยอยากมีมานานแล้วแล้วก็รู้สึกจะมี part เสริมนี่เป็นสีเขียวๆด้วย
เฮ้ยนี่
ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ สับศอกเลย แล้วก็มี part เสริมสีเขียวนะครับผมแต่ ในส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เห็นไหม มันเป็นสีแม่งๆแปลกๆอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยว
แต่
ฟังกู
ยังไงมันก็ใช้ได้
เดี๋ยวครับคุณชาคิดฟังผมก่อนไหมครับ
และคูปองไม่หมดมันไม่ใช่จ่างูไงจื้อ
มึงฟังกูก่อนไหมพี่
เหลือ 41 บาทเฮ้ย
โอ้โหไม่ทันแล้วเว้ย
จัดไปเลยได้กี่กล่องวะเนี่ยตกคณิตกดหนึ่ง
คุณพี่ครับ
ได้มา13 กล่องเฮ้ยไม่หวังอะไรหวังเกลือก็ได้แต่ขอให้ตังค์หมดเฮ้ยภูมิใจภูมิใจ
คุณพี่ครับ คุณ
เชื่อม skin
ไม่ เกิน
ได้แค่ชิ้นส่วนเฮ้ยเหลือตังค์2
แล้ว
บาทเฮ้ยมันมีบางสิ่ง 2 บาทอยู่ดีไงเรียบร้อยเย้ตังค์หมดสบายใจ
ไม่หมด ไม่หมด สบายใจหรือยังแล้วฟังกูได้ยังข่าวเนี่ย
อะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมีอะไรก็พูดมา
คนดูเขา donate มาให้ซื้อ skin แลสมวยไทยใช่ไหมคนดู donate มาเท่าไหร่
โอ้โหถามไม่ฉลาดเอาซะเลย skin ลาสมวยไทยก็800บวกส่วนเสริมเข้าไปอีกก็ประมาณ900เกือบพันตีไป1,000เลยไงเขาก็ donate มา1,000อ่ะ
อ๋อ donate มา1,000เลยใช่ไหม skin สวยดีพ่อหนมแต่มีบางอย่างอยากให้ดู
อะไรอีกเซาซีจังเลยวะ
เอาละแหกตาเบิ้งเหรอ อ่ะกี่บาท
หน่วย10 ร้อยพันหมื่น10,000เลยเหรอ
หมื่น
เอานะเขาเรียกว่าการลงทุนแบบจ่างูไงซื้อใจคนดูไงอีโดขอบคุณคนดูที่ donate เข้ามานะครับ
คนดูช่องเราก็เหลี่ยมใช้ได้นะเนี่ย
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์คนดูใจดี donate มาให้ 10,000 บาท
เดี๋ยวไอ้ชายเหมือนมึงยังไม่ส่างไงไอ้ชาย
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมดเคลเบอร์เพย์นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเองแบบ 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของช่วงหลังๆที่มันขายของแบบปกติ
ไหนๆก็ได้มาแล้วขอมาดูท่าวาร์ปในตำนานหน่อยสิ
เงยลำมวยยาเฮ้ยตีลังกายา ยา วู้
พอดีกว่าเดี๋ยวได้วาร์ปกลับบ้านต้องเดินมาใหม่ลำบากกูอีก
เอา
โอ้โหแพนด้ารอซ้อนแบบนี้ก็
เอาเลยสิครับมาเพื่อนหมูเขาเข้ามาให้แล้วดันมาให้แล้วเพื่อนเอา เดี๋ยว เอาชากาแฟถุงหนึ่งขอน้ำตาลน้อยๆนะเจ๊
ฮะอ้าวมันสั่งกาแฟหรอกเลยวะน่ะ
เฮ้ยพวกนายจะทำอะไรก็เกรงใจ skin มวยไทยฉันบ้างรู้จักไหมบอขาวบัญชาเมฆวะ
โอ๊ย ตายแล้วเอ้ยบัวขาวไม่กันปอบเฮ้ย จับบัวขาว
รู้สึกผิดเลยการเล่น skin มวยไทยแล้วเล่นได้ห่วยขนาดนี้รู้สึกผิดมากๆเลย
โย
เฮ้ยว่าไงลิกเตอร์ดันป้อมเราเหรอเพื่อน
ยก ชิด จ้ว
Do you know มวยไทยเฮ้ย Do you know มวยไทย
จ้วเฮ้ยจะ เจ็บ
ยาเฮ้ย ยาเฮ้ยยาเฮ้ย Do you know มวยไทยฮะ
กูคิดว่าน่าจะรู้แล้วแหละ
ฮะมีใครอีกไหมที่ยังไม่รู้จักมวยไทย
มวยไทย Do you know มวยไทยยาเฮ้ยยาเฮ้ย
โอ้โห flicker โยกเลยครับไปแล้ว
ยาเฮ้ย Do you know มวยไทยอ้าวไอ้คนก่อนนี่มัน Do you know มวยไทยฮะ
ว่าได้มวยไทยอะ วางได้
Do you know มวยไทย Do you know มวยไทย ดู ตายแล้วลิ้น
อันตรายว่ามวยไทยไม่มีแพนด้าด้วย
ชิกกระดูด
โอ้โหปิดล้อมกัน 4-5 ตัวแต่รู้จักไหมมวยไทยบอกเคย
ย่านนะ Do you know มวยไทย
โอ๊ย จับ โอ๊ยจับ
โอ้ย
ไปมาหลอดโดดมาหลอดปาดมาหลอดตีปอบตายมาหลอดยังฟันอยู่มาหลอดยังเหลือ
จับมวยไทย ยิง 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 ยิงยิงโอ้หมดกระสุนแล้วค่ะบ๊ายบายว่าจังได Do you know มวยไทย Do you know มวยไทย
โย ยก ชิด จ้วง
อะไรของมันวะเนี่ย
Do you know มวยไทยเหรอ
บักบักหรือ
Do you know มวยไทยยาเฮ้ยยาเฮ้ย
บักบัก บักบัก
ยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ย
บักบัก บัก
Do you know มวยไทยฮะ
ลายนี้ก็คิดว่าน่าจะรู้จักแล้วแหละ
และนี่ก็คือท่าต้องห้ามของมวยไทยที่ห้ามใช้ในการแข่งขันมวยไทย
หลัด
ช็อต
เอา โอ้โหคุณพี่แลนอิสระยามเอ้ย
ป้อมของข้าอย่าคิดจะมาแตะเว้ยโอ้โหแตะเลยพี่พักมาเลยพี่เต็มที่เลยพี่โอ้โหถ้าจะมากันเยอะขนาดนี้เฮ้ย
อ้าวกูนึกว่าจะแน่
แล้วจะเอาอะไรมาแน่แหละมึงเห็นปืนมันไม่ได้ ดีนะเมื่อกี้หลบทัน
อ้าวหลบทันแล้วทำไมเลือดลดวะ
เดี๋ยวป้อมแรกนี่ให้ได้แต่ป้อมสองนี่ให้ไม่ได้จริงๆเว้ยเฮ้ยใจเย็นสิเฮ้ยเอาเฮ้ยวัยรุ่น
โอ้ยด่า โอ้ยไปยิงค่ะยิง Do you know มวยไทย
เฮ้ย เฮ้ย
Do you know มวยไทย
เฮ้ย
Do you know มวยไทย Do you know กระสุน Do you know
สุดท้ายก็แพ้ไปแบบ easy เฮ้ยตายแล้ว Do you know มวยไทย
เอาด่ะแพ้เป็นพระแต่มึงชนะเป็นไหม
มันต้องมีเกมไม่ไหวเกมนี้เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ skin มวยไทยไม่ค่อยได้แผงฤทธิ์เลยไหนใครเคยพูดไว้ว่าถ้าแลนใช้ skin มวยไทยแล้วจะแรงขึ้นเก่งขึ้นไงวะไม่เห็นเก่งขึ้นเลย
ไม่มันไม่ได้อยู่ที่ skin มันอยู่ที่คุณมึงอะค่ะ
เกมใหม่แล้วต้องแก้มือใหม่
เฮเลน
ลั่นเฮ้อ
Do you know มวยไทย
เฮ้อ
ยาเฮ้ย
เฮ้อ เฮ้อ
ยาเฮ้ย
เฮ้อเดี๋ยวเฮ้อเฮ้อ
ยาอ้าวเฮ้ยกู ปล่อยมันไปทางไหนวะเนี่ย Do you know มวยไทยลัดช็อตเฮ้ย
เฮ้อ เรียบร้อยเด็กแว้นมาจากไหนวะเนี่ยเอ๊ะแล้วทำไมเกมนี้เป็นแหลกๆวะ
แลคตาซอย5 บาท
เคลียร์กลางเสร็จลงล่างต่อนี่แหละการเล่น mage ที่ดีมันต้องเล่นแบบนี้อย่าปล่อยให้เวลาว่างต้องลอยนวลมวยไทยลัดช็อตว้าย
นี่จริงๆก็อยากจะบอกนะว่าปืนผมมีตั้ง 2กระบอกเชียวนะแต่รวมๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบนั้นปะเดี๋ยวใจอยาก เฮ้ยไปแล้ว Do you know มวย
ลงล่างเสร็จเข้าบน
ต่อยีน่าจ๋าว่างไหนสาวหมอลำ
ดอดีดองเฮ้ยเดี๋ยว
Do you know มวยไทย ไม่มีใครหยุดข้าได้นะตอนนี้
โอ้โหมีรอบตัดซะด้วยสงสัยแต่งมาเยอะ
ลูกผู้ชายเกิดและตายหนเดียวนักสู่พลังข้าวเหนียวขอลุยเดี่ยว
สร้างตำนาน ไอ้นี่ก็ขยันรอบตัดเหลือเกินเฮ้ย
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน
ก็ได้แต่ตัดใจตัวเอง
เดี๋ยวคุณพี่เมื่อกี้มึงปาดกูมึงไม่ได้ปาดใจตัวเองคันโหลโอ้โหยังจะปาดซ้ำกูอีกตายก็ได้
มวยไทยมันเล่นยากขึ้นทุกวันทุกวันมีแต่พวกใช้อาวุธโอ้ยโหดร้ายโหดร้ายเกิน
ดูอยู่ดอกมวยไทยดูอยู่ดอกมวยยา
เรียบร้อยเด็กแว้นแหกโค้งไปแล้วเว้ย
ขอร้องอ่ะพี่เกมนี้ผมมีซีนกับเขา
บอกว่าอย่าขอหมอลำ
แม่สาวหมอลำซิ่ง
มันล่อแม่สาวหมอลำซิ่งซะเลยดูอยู่ดอกมวยไทยโอ้โห
ไปแล้ว
เจ๊ยุ้ยจะแรงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ฝากที่เหลือต่อด้วยนะเอลสูยิงแม่นๆเพื่อนแม่นๆ
ลากหัวคม
นั่นแหละอ้าว เด็กแว้นอีกแล้วโชคดีมีชัยโชคชัยมีหัวนะเพื่อนไปแล้ว น่ากลัวเกิน
ฮะอ้าวแหกโค้งอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวแม่สาวหมอลำซิ่งจะล่อป้อมเรากันเหรอ
ดูยูโนมวยไทย
ดูยูโนมวยไทยดูยูโนมวยไทยดูยูโนมวยไทยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อะไรวะ
ฮะอ้าวเรียบร้อยเครื่องน็อกไปแล้วเว้ย
แล้วทำไมเกมนี้ผมแลดูไม่มีซีนเลยเว้ยโอ้ยดูยูโนมวยไทยดูยูโนมวยไทยโอ้ยดูยูโนมวยไทยโอ้ยไม่มีซีนจริงๆแล้วเนี่ยวันๆเจอแต่เด็กแว้นวิ่งไล่ชนเนี่ยที่เหลือไม่มีอะไรเลยโอ้ยทั้งเด็กแว้นทั้งเจ๊ยุ้ยจะพากันไกลจะพากันแรงไปไหนเด้อมาเพื่อนเหลือป้อมสุดท้ายแล้วเว้ย เล่นกูแล้ว
แหวนเคลิบ
เรียบร้อยเสาไฟฟ้าเอาไปรับประทาน
เฮ้ออย่างน้อยก็เหลือเอลสู่ผู้นี้ยังไงล่ะ เฮ้อจะรับประทานฉันกันเหรอฝันไปก่อนเธอยีน่า คนอย่างเธอน่ะไม่มีวันได้แตะเนื้อต้องตัวฉันหรอกเฮ้อพยายามได้ดีนี่แต่โทษทีมันเป็นไป
มาจบบ้านแล้วครับเกมนี้มวยไทยไม่มีซีนเลยครับผมเฮ้ย เฮ้ยไม่มีซีนไม่มีซีนโดนเจยุยเข้าไปเข้าถึงตัวไม่ได้เลยโอ้ยทั้งเด็กแว้นคอยวิ่งไล่ทั้งเจยุย spam skill จากไกลๆชีวิตยาเฮ้ยเคลียร์ creep เป็นวันเคลียร์ creep skill เคลียร์ creep ไม่เข้าด้วย โอ้ย เฮ้ยน่าสงสารตัวเองเหลือเกิน dark ตีป้อม dark นั่นแหละ dark นั่นแหละสวยโดนเข้าไปเอ้ยเด็กแว้นตายเลยเว้ย
<laughs>
Spam skill
เด็กแว้นตายแล้วกันเห รอ
spam skill
เสร็จกูสิแบบนี้ดูยูโดมวยไทย
spam skill
ดูยูโดมวยไทย
spam skill
ดูยูโดมวยไทย
spam skill
ดูยูโดมวยไทยโอ้ยไม่กล้าเข้ากลัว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 
spam skill
ตายไป 5 ตัวแล้วกลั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 วดู
spam skill
ยูโดมวยไทย
spam skill spam skill
เอาเข้าไปสิเพื่อน
spam skill
โอ้ยโอ้ ยใครตีป้อมวันน่ะ
โอ้
เอ้าเจ๊ยุ้ย
เดี๋ยว จะตายแล้ว
วันเนี้ยกูวันตาย ของมึง
spam skill spam skill spam skill
ดูยู โด มวยไทย
มาเอ้ยเกมนี้มีแต่ตัวน่ารำคาญทั้งนั้น
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามนะครับผมเพราะเพื่อนแบก
เกมนี้ไม่ได้โชว์อะไรเลยเกมที่แล้วไม่ได้โชว์อะไรเหมือนกัน ไม่เหมาะการเล่นมวยไทยมวยไทยจริงๆไม่เหมาะการเล่นแลสเลยแหละ
เป็นไงล่ะการลงทุนในฉบับของจ่างู
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคนที่ donate เข้ามานะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณคนที่ sub ขอบคุณคนที่ดูขอบคุณทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมรับรองเลยว่าจะมีคลิปกาวๆออกมาแทบจะทุกวันเลยครับผมรักคนดูมากๆนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับผมรักทุกคนมากๆไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย